เอา
ข่อยมั่วแล้วข่อยใส่มั่วแล้วข่อย
เออเอาเลยเอาเลย
ข่อยไม่ใส่แซ่บ
มาแล้วค่ะทุกคน ปลาเผาแซ่บ ไม่ใช่ปลาแดกเลย
ผัก ผักที่หลาย
เดี๋ยวอันนี้ว่างให้เราก่อนเดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้เดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้แม่ดอกเดี๋ยวเราสิแกนี่
โอ้ต้องต้องแกงมันต่างหากเลย
เออสิแกเพิ่นต่างหากเอามีดเอามีดเอามีด
นางลงนางลงเจ้า
เขาก็สิงม
อืมกินแล้ว
เขาก็สิ
กินเลย
นั่นเก้าอี้ยับมา เอากระจัง เพิ่งหนึ่งก็ว่านั่น
อ่ะ
เย็บอะไรได้ขึ้นเทิง
จังได
เอาบ่ถ้วยเอาถ้วยเสียอาจารย์ให้
ช่วยให้ไผใหญ่
ปลาเผาบ่หุ่มหยังคนคิดปลาเผาน่ะ
จานใส่ปลาตัว ใส่เนื้อปลา
เออเดี๋ยวเราอันตั้งของไว้ก่อนแป๊บนึง เนี่ยเห็นแม่อยู่ดอกเนาะ
นั่งข้างคอยพี่จ้าหน่อย
แม่เพิ่นกินแล้วยายน้อยกินแล้ว
บอกคอยกินแล้วกินแล้วคอยว่าเจ้ากิน
เออ
โอ้ยแมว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 
บักลีโออ่ะ
เจ้าบานปลาเผา
อืม
ปลาเผาลอยเศร้า
บักเลี้ยวอ่ะ
โอ้ยตัวหน่อยเนาะ
เราเลือกเอาตัวน้อยแหมย่านเรากินบ่เมิด
จักบาทเนี่ย
ลอยเศร้าบ่มีผู้ใดกินน้ำเหล้าเด้
นั่นละตัวน้อย
มันเราหิวเด้อหิว
แล้วก็ไม่เจ้ามันถอยก็
อร่อยเศร้าโอ้
โอ้
ไม่
บานบานตัว
ยพันพ่อให้เราก่อนพ่อพ่อเราก่อนเอาเอา
ตัวร้อยห้าสิบหกสิบตัวใหญ่ ตัวนี้จักหน่อยแม่นบ่
ไปเศร้า
แม่นบ่
ฮะเออเออเออ
ใหญ่กว่านี้จักหน่อยร้อยห้าสิบ
แซ่บบ่แม่ มันสิบ่ เดี๋ยวเราสิแก้ให้ยังว่า
ยับมาย้อนตรงหัวสักเลย
เออกินเจ้าหั่นนะ
เอา เราสิแกะปลาแล้วก็ใส่ถาดให้แม่เด้อแม่สิกินผักบ่ เอาปลา เราสิกินเองเลยก่อนเราสิดา บักลิโอ
หยัง
ลิโอนั่นเฮา
มันเห็นกินปลามันอยากกินนะ มันสิมาหาอีก
กินให้กินกับบ่อิ่มมาเถื่อ
อยากถึก
เนาะ
อยากถึกคอดเขาบ่
เออมันอยากจะขวานเจ้าใส่มันเนี่ยสักสองบาท
อยากว่าย่อยเขามานี่
บอกคอยกิน
มันกินแล้วมัน
นี่
แล้วกิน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 อันนั้นมันสิมาแล้วอุ้ยในหย่อนบ่ตกลงเนี่ย
สิความเด้อ อะ เนี่ย
เอาเบิ่งขาแล้วเนี่ย
เจนเจนเจนอ่ะ
โอขาเก้าอี้ อ่ะ
อืม
มาแล้วค่ะทุกคน โอ้ปิดประตูไว้บักลิโอมันเขามา
สวัสดีทุกคนเต
อาหาร เออ
กินส้มตำด้วยกันเต
อ่ะเดี๋ยวสิรีวิวให้ รีวิวให้เราก่อน เอาแซ่บบัดนี้ แซ่บราคาสะข้างเอาเบิ่งอีคนเบิ่งอีแม่คนป่วยกิน
ยังฮะจบถึงแน่ยังกัน
อื
เจ้าอย่าไปอยากน้ำเพิ่มถอยหน่อยแล้วกินแล้วย่ากินแล้วแม่นบ่
ม
ก็สมอย่างเดียวตำห้องไม่ได้
เนี่ยโอ้
เออแม่สมดีๆสมอย่างเดียวกิน
เอาบ่
สมทิกนิกสมบ่แซ่บ
มึงเด้อ
เดี๋ยว
เออ
มา ส้ม
สิ่งบ่ได้คือซื้อว่าต่ำบ่แซ่บแซ่บมากก็ต่ำก็ไข่เนาะ
อืม
โอ้ย
เขาไม่ได้ใส่ปลาแดก
มาแซ่บปลาแดกขอกระตำแซ่บกว่าอีกก็
<laughs> เอาเอาบักนาวออกซั้นบ่ได้ใส่ปลาแดกตำบักหุ่งซื่อซื่อแหมกับน้ำปลาแหมบ่ใส่ผงชูรสนำนี่แหมเนื้อปลาแหมนี่เนื้อปลาแหม
โอ้แล้วมาแกะเอา
มันถูกปลาเน่าบ่รส
เจ้ามาแกะเอาบ่เออ
นี่ปลายาย
บ่มีรสชาติหยังตำหง
นี่ปลานี่ปลานี่ปลาอร่อย
อืม
เอาล่ะวะ
มันก็เห็นอยู่น่ะ
เจ้าแกะอิหยัง
ตำหงมีรสชาติ
นี่นี่เนื้อปลามาเอาเนื้อปลา
ไอ้
ก้างเออก้างก้างก้าง
เลาเอาก้างมาแต่ไสล่ะ
แล้วมาเศร้ากินนี่คุณต้องมากินไง
แม่รถบอกว่าให้แม่กินอยู่นี่แหมเนี่ยปลาเนี่ยแกะให้เลาแหมบ่ต้องมาลุยอยู่นี่เอาปลาออกจากเลาแหน่นะ
พี่ปลา
อืม
เห็นไหมปลาเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
นี่ปลา
เออตักให้เลาแหม
แต่ว่าตำ
ฮะ
ตำหงยังไม่จะสมอย่างเดียว
บ่มื้อเช้านี้เจ้าก็ว่าขนมหวานเค็มขนมหวานหวานน่ะก็ยังว่าเค็มอยู่
เนื้อปลาแซ่บ
กินแหมยายกินโลด
กินยังไงกิน
เนี่ย เอากินให้เขาให้แฟนคลับเบิ่งแซ่บ
มาเด้อโคนแฟนคลับ
<laughs> มีคนดูแลก็นั่งหัวกันหัวกันนี่ล่ะนั่งจกตากันอยู่
ตำแซ่บกินดอกเลย
บ่แซ่บบ่เอาแม่ปลานี่ปลาปลา
ไม่บอก
เออ
ออกจากเราเลย
รถก็วางซั้นล่ะเอาเทออกให้โลดเนี่ย
มาพี่ มาพี่
เทนั่นออกก่อน
อืม
ยับเข้ามาเยอะหน่อย
บ่แม่นเทนี่ออกก่อนเดี๋ยวโลดเอาปลาเออมา
เออยับเข้ามา
เอาปลาออกมา
มักถิ้ม
อย่าไปเราเศร้า
มักถิ้มมักนั่นอีหลีแถวนี้เนาะโอ้สะค้างอะ
แซ่บไปหน่อยนั่งลง
แซ่บบ่เอาผักนี่กินบ่ผัก
เอาควันเอาพักเกษตรให้เรื่องพูนคุณเราสิเที่ยวเน่าถึงว่าจะเสีย
อะ เออหันปากมาอ่ะออกละตำบักหุ่งเพิ่นก็ว่าส้มส้มว่าซั้น
ต้มสมผสมอย่างเดียวเนาะ
เขาบ่ใส่ปลาแดกเนาะบ่ใส่บักพริกนำ
ก็หัวหามแล้วสมนี่สมอย่างเดียวเว้ย
บ่ใส่ผงชูรสนำ
แต่มันตำแนวเดียวหรอก
ตำแนวนี้ล่ะ
ตำแซ่บกว่านี้อีหลาคือว่าสิตำนั่นหรอกเขาบอกว่า
มื้อแลงเอารถไปซื้อมาตำใหม่มื้อแลงสิไปตลาดอีกอยู่
เสื้อไผ่
ฮะ
เสื้อไผ่
ข้อยสิไปตลาดอยู่มื้อแลง
โอ
ข้อยสิซื้อมาตำให้เจ้ากินใหม่แซ่บแซ่บ
้
แซ่บ กินอันนี้ไปก่อน คุณแม่อายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ เฮีย
ไม่มีอร่อยไม่มีรสชาติเลย
พู้นมีจ่มอีก
เขาเห็นใส่บ่อยใส่บะรส
สายบัวอีกล่ะ
หืม
สายบัวอีกล่ะ กินหลายหลายเนื้อปลาน่ะ
โอ้แซ่บเลยใหญ่
รสตำให้กินไหม
โอ้โหห้องไปมีอยู่มาแมนบ่
<laughs> ฮะ บ่มีบ่ของเราบ่มี
โอ้ แบบแหลมหง
แม่ เขาบ่ใส่ปลาแดกบ่ใส่บักพริกบ่ใส่ผงชูรส
เออเจ้าเจ้าบ่ใส่น้ำจิ้มให้เราบ่จุ่มบ่น้ำน้ำหวาน
บ่
ให้เราจิ้ม
แต่ปลาเขาตำแซ่บกว่านี้เด้อ
บ่บ่ใส่
ไว้เราจิ้มบ่ไว้เราจิ้มปลาบ่เอาหวานนั่นบ่
แม่นมันหวาน ให้กินทุกอย่างเลยค่ะ แม่เลาอยากกินหยังกินทุกอย่างเลย แต่ว่าเวลาเลากินปลาแดกขาเลาสิมักบวม สิคะลำนิดหนึ่ง ลางเทื่อก็ให้กิน ลางเทื่อถ้าปลาแดกต้มสุกน่ะให้กินอยู่ แต่ว่าเวลา อั่น เวลาเราไปซื้ออยู่นำร้านเพิ่นน่ะ เราบ่รู้ว่าปลาแดกเพิ่นแบบต้มจั่งใดนะ แต่ถ้าปลาแดกเป็นขวดเนี่ยหนูเฮ็ดให้เลากินอันนั้นอยู่ Hi
รสตำเดียวมันตำใส่ครกอันนี่ล่ะ
อิหยังเกาะ
แซ่บแล้วเนาะใส่น้ำปลาซื้อ
อิหยังอะ ไผตำแซ่บ
สด
โตตำเอี่ยว
อืม
เลาซื้อปูอัดมาให้มันอยู่ เดี๋ยวเราบอกมันขึ้นมาเอา
ใส่น้ำปลาแล้วน้ำตาล
แม่แม่น้องน้องต้องตดต่ำกินนั่นมา
แซ่บเสยเนาะแม่เนาะเอาเห็นเนาะ
อันนี้สงสัยเพิ่นบ่ใส่น้ำตาลนำเดะนี่
มันบ่ใส่น้ำตาลให้
บ่
ต่ำแซ่บแซ่บ
หน้าตาเลาก็สดใสอยู่ เนาะยาย หน้าตาเลาก็สดใสอยู่เลา
บ่ตายหรอกครับบ่ค่อยมาข่าว
พู้นแหล้ว เออ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เซาแล้วเนี่ย เซายากุม <laughs> ตอนนี้ยากำลังกุมอยู่ พลิกแหมยาย พลิกแหม
เอาซ้ำนี่
พลิก อีกฝั่งหนึ่ง
เอาซ้ำนี่ อ่านเล่ากับว่ากินบ่เบิด
น้ำมา
อิ่มแล้วบ่
อืม
นั่น
ตำมันไม่ใช่
น้ำสิ
น้ำว่าซั้นยาย เอ้าแม่คือบ่กินมันหมดเนี่ย
มาจากสมอย่างเดียว
บ่แซ่บติ
มีรสชาติยังน้อยยังหน่อยสมอย่างเดียววะ
อืมแม่ใส่พวกเจ้าบ่แซ่บเท่าบักข้ามเฮ็ดเนาะ
บ่แซ่บคือเลาว่าอีหลี <laughs>
บ่เท่าบักข้ามเฮ็ดเนาะ เอาไปจั่วจั่วไหมบ่ยายเอาใส่น้ำตาล
อืม อืมไปไปไปใช้ไปไปเฮ็ดไหมด้วย
เอาน้ำตาลมาคนให้เรา
มาเดี๋ยวสิไปตำให้เลาใหม่ มาเอาปลาออกก่อน มาเดี๋ยวพาไปตำบักหุ่งอีเมียเลยค่ะทุกอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งอิ่มเด้อเดี๋ยวสิพาตำบักหุ่งก่อนต้องสิตำบักหุ่งสู้กิน
แล้วเขาป่วยกับจังจักตัดเด้อ
ป่วยแล้วว่ะเห็นว่าคนป่วยกับหูจักรถจักสาดอยู่เด้อแล้วว่ะ
แต่ได้ขายอยู่
แป๊บนึงนะคะทุกคนตำบักหุ่งให้อีแม่นะก่อน ว่างไว้ใส่เฮ้อ ว่างกล่องไว้ใส่เฮ้อแป๊บนึง
คนหลายไว้หน่อย
ลายอยู่ใส่ คนอยู่ใส่แม่ ซื้ออ่างมาใส่เฮ็ดสิ่งให้เพิ่นใหม่
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลใส่
น้ำตาล
น้ำตาลใส่
เอาน้ำน้ำตาลนี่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  ใส่กระเทียมเนี่ยเขาบ่ใส่หอมกระเทียมให้เล่าแหม มันสิได้หอมหอมไหมจังไง
ว่าปั่นสายบัวได้เนาะ
สายบัวว่าบ่แล้วดอกสายบัวใหญ่ มันบ่มี
บ่นั่นก็บ่มาเนาะ
อ้ายนั่นบ่มาขาย
ใส่น้ำตาลก็บ่เห็น
น้ำตาลยังยังว่าอยู่ในอัน
อันนี้มีแต่เกลือกับผงชูรส รสดี น้ำตาลถุงนิดหน่อยหายไปเบิดล่ะ
โอ้โอ้โอ้ น้ำตาลนี่นี่นี่ทุนี่ น้ำตาลบ่ได้ซื้อมา
เออเออแม่นแม่น
เออบ่ได้ซื้อ
ดีเจ้าบ่ได้เก็บทิมมัน
บ่ได้ใส่น้ำตาลก็เลยบ่ได้ซื้อว่าซั่น
เจ้าเราเก็บทิมเบิดเว้ย
เก็บกิ่งเมื่อแล้วมันหก
เสียดายมีประโยชน์
สิตำหงไปแก้วน้ำ
บ่กินมันบ่ เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
เออไปไปส่งก่อน
มันสมดิ
ไว้นี่ละก่อน
ใส่ปลาแดกให้เรามานิดนึงเนาะ
เอาปลาแดกเจ้าใส่งู
เออปลาแดกว่านี่ล่ะ
แซ่บ
เสียบ
โอ้ยมีแต่จานอย่างเดียว
เออปานี้ล่ะจะกินฝีมือหอยแซ่บแท้แซ่บว่ะ
จะกินไปได้ขายวันนี้ สดที่ต่ำแซ่บกว่านี้เลย จักเผ็ดจักเข้มจักสมพร้อมมันต้องสด
สักบ่ได้ไปซื้อ
ทำให้ยายกินก็ได้
บ่ได้ไปซื้อหน่วยมันมาไว้ เดี๋ยวมือสิไปซื้อหน่วยมันมาไว้อยู่ไปตลาดแรงๆก่อน
ร้านร้านน้อยเจ้าก็บอกมาให้ยายเนาะ
อิหยังก่อน
ว่าบักฮุงเต็มถุงนึงบอกมาให้ยายเนาะ
รู้แล้วก็บอกไปจั่งซี้นี่ล่ะจักแม่นบ่แม่น
แม่แม่อยากบอลสดจำกินตอนแม่
หลวงตาได้เบานะว่าบักฮุงถุงปุ๋ยหนึงน่ะ
หลวงตาอย่าไปเชื่อหลวงตาหลายแล้วเชื่อบ่ได้ดอก
ใส่ แม่หน่อยเจ้าเจ้าบ่
หลวงตากับอีหอยก็พอปานกันนั่นล่ะ
บ่
เออ เสื้อผู้ใดได้จักคนเดี๋ยวนี้ หลวงตากับอีหอยก็พอปานกันเสื้ออีหอยได้อยู่บ่ล่ะ
อันนี้บ้านล็อกตายจังมือปะ
ซิมมา
เว้ยมึงขาจนเนี่ยจะไปใกล้ๆยังไข่
แซ่บแซ่บ
ฮะ
จะไปใกล้ๆยังไข่
แซ่บได้บ่
ขาเจ้า
แล้วสิว่าแซ่บ ใส่ปลาแดก พิมพ์พิพายหมดนี่นี่ ปลาแดกพิมพ์พิพายหมดนี่นี่
สามรอบเขาที่หัวมัก
อืม
ตอนนี้เราจักบัดเราตายเลย
ยังส้มอยู่นิดนึง ยังอยู่นิดนึง ปะ
โอ้ยตำบ่แซ่บไปขายเนาะ
ในขายแล้วมีแต่คนนี่ข่อยไปซื้อ
คนเฮา
ปกติเขาก็แซ่บอยู่เด้ยายแต่ว่า
แซ่บบ่ล่ะอีหล่ะตำแซ่บบ่
เอาแม่ลองชิมมึงเดี๋ยวให้เราชิมมึง
เอาซิมยายหน่อยซิม
อันนี้คือการรายการเรียลลิตี้มากเลยนะคะคือแบบเรียวเรียว <laughs> เนี่ย นี่ไหมนี่ต้นบักฮุงอยู่นี่
แล้วล่ะผ่าเจ้า
เนี่ย
ไม่ใช่หรอ
ยายอ่ะ
มาผ่า
หาคอยบอก
เออ ฮ้อนก็บ่ให้เปิดแอร์อด
อันนี้ก็ไม่สมอย่างเดียว
ฮะ
สมบาทเนี่ย
เอาใจเอาใจจะไปผ่านบาเถอะเว้ยไม่ผ่านบา
บาทนี่ส้มอิหยัง ส้มหยังใส่น้ำตาลแล้วดิ เจ้าซิมใหม่ก่อน
เจ้าซิมเจ้าซิมเจ้าซิม
เจ้าซิมเบิ่งก่อน นี่ซิมเอา
เฝ้าเสียงแผ่นเสียง
บ่บ่ส้ม
สมบ่
บ่ บ่ส้ม
เดี๋ยวไหน
สม
ซิมเบิ่งดูยายแซ่บกว่าบ่
ขาดยังบาทเนี่ย
ไข้ขึ้นบ่
อืมให้เก่า
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
โบ้แซ่บแน่นอนแซ่บ
มันมีน้ำตาล
ใส่แล้ว หมอว่าเบา
คอยตำมุเจ้าเลี้ยมือรด
เออเจ้ามื้อหน้าเจ้าเซาเจ้าก็เลียให้แหน่ติล่ะเอ้ยตำให้ติล่ะสิได้เลีย
เอา
ไปตำมือหนา
อืมพู้น
มันก็หัวปอน้องต้นเนาะ โอ้ยตำบักหุ่งยาห้ายาคามแบบแบบลงนั่นคอยว่า อันนี้ในแม่กระเด็นทำลายคอย
บ่ได้มาไลฟ์สดหลายมื้อค่ะเพราะว่าคาเข้าโรงบาลอยู่
ไป
เรานี่ล่ะ ไผว่าซั้นยังบ่รู้อยู่เลยว่าเจ้าของเข้าโรงบาล อยู่ไสนี่ว่าติยังบ่รู้ว่าเจ้าของอยู่โรงบาล
มาเด้อไก่ตำหุ่งนะ
อืมก็เฮ็ดงานอยู่ เอากินหลายหลาย
โอ้ยกินข้าวไม่อร่อยเลยตำหุ่งบ่แซ่บ
เจ้าสิเอาผงชูรสใส่บ่มันบ่ดีเดะ
บ่บ่บ่
ปลาแดกอีกบ่
เนาะ บ่แซ่บ
พอแล้วพอแล้ว
ใส่เป็นเข้มจัง
เพิ่นบ่แซ่บจั่งใดพู้นน่ะ กินแหน่ผักหั้น
ข้าวกล่องยูฟูกินเมื่อไรย่อยยากมันย่อยยาก
ผักมันย่อยยาก
เอาเขียวบดใหญ่ดีละเอียดมันย่อยยาก
แข้วเลาเหี่ยล่ะแข้ว อั่นกินบักส้มบ่หยำบ่อื้นบ่ลงจักเทื่อเพิ่นว่าบักส้มคือหยาบแท้บ่ บ่ บ่ลงเว้ยบ่กลืนเว้ยมันก็บ่ลงแหล้ว
มาตำหุ่งสู้พวกไอ้ขวัญกับผู้อยู่กิน คือแซ่บใช่ป่ะนั่นอย่างวะ
อืมแซ่บ รู้ทุกอย่างเดะเพิ่นน่ะ ฮะ
มา
อิหยังเกาะบ่มีหยังดอก
โอ้ย
โอ๊ย
เจ้าเจ้า
กินอีกแหน่ จานละห้าร้อยพู้นเดะน่ะซื้อมา
ห้าร้อยก็สั่ง
พู้น
ห้าร้อยก็ความทิมก็ได้มันบ่แซ่บ
พู้น เว้าใหญ่แท้
โอ้ยกูตำแซ่บกว่านี่เจ้าก็บอกกูตำมา
เอ้า เจ้าคือบ่ว่าซั้นสิไปซื้อมาให้ตำเอง เฮ็ดแนวกินอยู่ก็ซี้สั่งเราเดะ ว่ามาเฮ็ดเอาว่ะ ปวดแอวบ่
หาหาหมองล้างมือใส่เด้อ
เดี๋ยวไปเอา
เออนี่กูกำลังเอา
ลงมา
เออเดี๋ยวยายเอาคุมาให้
ยังไง
ย่อนี่ตำมือ
ไม่ใช่ระบาดเนี่ย
วางไว้นั่นล่ะ เดี๋ยวรถสิไปหาเมี้ยนดอก กินบ่ของหวาน
ใส่เข้าบ้าน
เออของหวานมีเลยยาย
เออเออเออของหวานมาให้เลากิน
มากินมากิน
หมอบอกว่าน้ำตาลต่ำแม่ต้องกินของหวาน มื้อวานเนี่ย เนี่ย หมอเที่ยวของหวานให้เจ้ากินอยู่ สั่งอันนี้มามื้ออื่น
ล้างให้ดีล้างระวัง
สั่งมารถสั่งมาแม่สิใส่บาตรนำบ่มื้ออื่นเนี่ย สั่งอันเนี้ยมาใส่บาตร
ตั้งยังคิดกันมา
ขนมอันเนี้ยเจ้าสิใส่บ่
นอนตื่นบ่เนาะบาด
ข้อยสิไปส่งยายน้อยไปหาหมอโรงบาลมื้ออื่นตี
เอา
นอนตื่นบ่เนาะบาดนี่
หกโมงเช้าข้อยต้องตื่นตีห้าข้อย
ไปหาหมอยังยะหน่อย
ข้อยก็เลย
เบาหวาน
สั่งอันนี้มาไปเฮ็ด
หมอนัดเจ้ามือนี่บ่
มื้ออื่น
ไปตักบาตรนำ
เอามืออื่นตีหมอนัดเจ้า
อืม
วุ่นวายเด้อค่ะทุกคน อ่ะ สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ
เอากิน
ฮะ อ่ะอ่ะบอกกับยายยายแหน่ คุณยายเป็นหลายโรคอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไปคอมเมนต์เด้อ เดี๋ยวให้พี่พี่แฟนแฟนที่เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้ เอ้า อันนี้ขนมอะไรนะ
เอ้
อืม เอากิน
ขนมข้าวปาดไปยะหน่อย
อืม
แซ่บอยู่เด้ กินแล้วเนี่ย
ข้าวปาดบ่
อืมกินกินกินข้อยกินเบิดตั้งสี่อันเนาะผู้เดียวเนาะ
อืม
ย้ำหาเราเนี่ยสูตรมาอีก
เอาเลยบ่พอแล้วเอาให้เจ้ากิน
เอากินแล้วไปห่อหนึ่ง อืมแซ่บแล้วแซ่บบ่อันนี้
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บบ่บ่เมื่อยโว้ยทุกคนเมื่อยแล้วต้องไปอาบน้ำกันมื้อเช้า
ไปหาหมอกี่ไรเด้อบ่วัน
อืม
แล่นฮอดบิ๊กซีแล่นฮอดแมคโคร <laughs>
เรียนเมื่อเช้า มันเป็นพักเมื่อย มันเหมือนเฮียนเหมือนซานเนี่ย บักเงาะก็มี กินหลายๆ
โอ้
น่ะ
ของของหวานกี่ไรได้บ่
ด่าข้อยอีกและบาดเนี่ย
น้ำตาลขึ้นตึ้งเจ้า
ด่าฮอดหมอเด้ ด่าฮอดพยาบาล
ผู้ใด
เจ้าล่ะ
นางว่างเด้
ยันมาจักบาทซะบ่ว่าซั่น
เอา
ด่าข้อยนำ
หมอหมอว่างเลยบัดนี้
เขาก็บ่ว่าแล้วเขาก็ย่างหนีเจ้า
โอ้
โอ้ บ่รู้หยัง
รู้แล้ว
หือ
เขาเฮ็ดหยังข่อยอะ
ฉีดยา เขาแม่ไปนอนทับสายน้ำเกลือมันสอดหลายเทื่อ
บอก
เออ
เขาก็บอกสามเกี่ยวจากข่อย
เอาใส่ออกเฮ็ดหยัง ก็ยังว่าใส่น้ำเกลือน้ำเกลือ สาบเขาน้ำเกลือใส่น้ำเกลือสิเอาออกไว้เฮ็ดหยัง เอากินหลายหลายเบิ่งแฟนคลับเว้านำอยู่น่ะ
บอกไว้
แนมเห็นเจ้าของบ่เดะนั่น
ไร
ในโทรศัพท์
อืม
อันแนมต่ำต่ำลงมาอีกจักหน่อยเออมองต่ำนิดนึง
คุณยายน้อยมากินขนม
อะไรคะกินแล้วค่ะ
หวานหวานหวาน
หวานแล้วค่ะ
อร่อยมากเลย เอากินอันนึง
ยับบ่ถึกแม่หยิบบ่ถึก เลาหยิบบ่ถึก อ่ะ เจ้าสิเลือกเฮ็ดหยัง เจ้าสิเลือกเฮ็ดหยัง
อันก็อันเนี่ย
อันเดียว
อืม อันสาวยายน้อยไปได้ไปโรงพยาบาลเตี้ย
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าเราสิไปส่งเลาตั้งแต่ตีหกโมงเออ
อืม
ก็เลยสั่งอันนี้มาใส่บาตรนำไปซื้อบุ
หกเจ็ดโมงนี่ล่ะไปส่งหั่นน่ะ
หกเจ็ดโมงเจ้าคือสิไปสวยแท้
ว่าท่านเขาเด้อก็
อืม
จัดใบบัตรคิว ข้อยไปตั้งหกโมงพุ่น
อืม กลับมาเลยบัดนี้บ่าย
อืมขนาดเขาไป
เจ้าก็โพดโพดอกข่อยบ่ฮอดจักเทื่อตรวจสองโรคพู้น
โอ้ย
ฮอดสิบโมงหนึ่งสิบเอ็ดโมงนี่หนึ่ง
โอ้ ข่อย ไปจะเศร้าเด้อข่อย
ขอบคุณนะคะ เขาเจ้าบอกว่าคุณแม่หายไวๆนะคะว่าซั่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอามือเอาเอาเอากระคุไม่จะล้างมือ
พี่ยังบ่ได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่นี่ยังบ่ได้ไปฮอดอุดรอยู่แม่พาแม่เข้าโรงบาลอยู่ เนี่ย ยังบ่ได้ไปไสเลยจักหม้องเนี่ยยังบ่ได้ไปฮอดอุดรยังบ่ได้ไปแบบ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังบ่ได้ไปไสเลยเนี่ย พาสปอร์ตคือว่าจะจองพาสปอร์ตทำจองออนไลน์มันเฮ็ดบ่ได้แหมหนูใส่อันอิหยังเกาะ หนูใส่อีเมลก็มันก็บ่ให้ผ่าน สงสัยต้องย่างไปตั้งแต่ ก่อนแปดโมงเช้า
โอ้ยังยัง
ย่างไปเฝ้าหน้าตึก อั่น ห้างแหม
อันนั้นไม่ค่อยกินอิ่มแล้ว
บ่กินอีกบ่
อืมอิ่มละ
เอามาล้างมือก่อน
ของหวานก็บ่แซ่บ
อืมก็แซ่บปานนั้นล่ะ
เออ แซ่บปานนี้ล่ะ
เนื้อปากเจ้าบ่
จัด ข่อยก็ว่ามันสิแซ่บ
มาออกจากโรงพยาบาลไปหยังหยังยังบ่แซ่บแท้
อืม
อืมก่อนหน้านี้คือแซ่บแท้
อืม
แซ่บทุกแนว
มาล้างมือสองมือเบี้ยงเอามามือน่ะเบี้ยงนี่เอามาล้างนำ
ด่าที่รับอะ
เอาละเสร็จทาแป้
ขอบคุณค่ะ อ่ะลาเพิ่นบัดนี้กินอิ่มแล้วแล้วมื้อหน้ามาใหม่บ่ได้ยิน
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ยินอยู่
วันนี้กินอิ่มแล้ว <laughs>
ช้าไปสองวิบ่เป็นหยังเอาเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อ๋อ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจอ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย
เออ เออ โอเค โอเค ปิด